สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สี่พุธที่สี่ สองห้าหกสี่เดือนสิงหา ก็เวลาประมาณแปดโมงเศษๆนะครับทำข้าวเช้าทำกับข้าวเช้าหาของในสวนมานะครับ อันนี้ก็จะตำพริก ก็มีตะไคร้หัวหอมพริก พริกก็จะมี พริกแห้งอยู่มาจากความรีเด้อครับนี่ ความรีโคราช ก็ตำพริกแกงก่อนตำพริกแกงก่อน
เฮ้เป็นโหลเลย
ความดี
มันสูงหลาย
ก็มีเครื่อง บลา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 
โอ้ยยกแห้งหลายมันสิหก
ทำเองทำเองทำเอง ทำเองนะครับนี่
เสียวปลาร้า
ในบ้านทำ ผักก็จะมีเก็บเอาที่สวนเด้อครับไม่ต้องซื้ออันนี้ไม่มีซื้อสักอย่างนะนี่
เฮด
เห็ดเออเห็ดป่าจะมีเห็ด ตีนแรด เห็ดตีนแรดดำๆนี่ก็จะเป็นเห็ดตับเต่าบางบ้านก็จะเรียกเห็ดตับเต่าบางบ้านก็เรียกเห็ด
ดอกของต้นฟักทองเหรอ
เห็ดอะไรเห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
เนี่ย
เห็ดเพิง
เออ ดอกฟักทอง
ดอกฟักทอง
ผักกระเจี๊ยบ ผักกระเจี๊ยบ บวบนะครับ
แล้วก็
มะละยอดมะละ มะละขี้นกมะละขี้นกปนๆกันไปหลายๆอย่างนะครับ
เนี่ย
ของจากในสวนทั้งนั้น เห็ดนี่เห็ดป่า อันนี้ก็จะเป็นบางบ้านก็เรียกส้มบดี บางบ้านก็เรียก
แล้วก็ขมิ้นใช่ไหมนะ
กระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบมันจะเปรี้ยวพอดีเด้อครับ ก็จะแกงๆรวมๆกันไป เดี๋ยวตำพริกกัน ตำพริกตำพริก
หลายอย่าง
พริกก็จะใส่พริกไปแล้วนะครับใส่พริก
ไส้กรอก ไส้กรอกเป็น
อันนี้ขมิ้น ก็เพื่อประโยชน์เพื่อสุขภาพด้วยครับขมิ้นขมิ้นขมิ้นนี่ยังปลูกกากรุงเทพยังไม่ได้ปลูกยังไม่ได้ผล
หั่นอันนี้เป็นชิ้นๆก็กลาย
เอามาจากบ้านชุมพรนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้กระชายกระชายครับกระชาย
ขมิ้น อ้าว
ยุคนี้ต้อง พึ่ง
สมุนไพร
สมุนไพรนะครับได้หลาย
มีหยังขนลงไปขนลงไปใส่ลงไปเยอะๆใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอ อกระชายกระชายกระชายใส่เข้าไป ใบมะกรูดนะครับนี่อู้ย ใบมะกรูดมะกรูดใส่เข้าไป
พ่อหยอง
อ่ะ
อ๋อ
นี่ใบใบใบอมใบมะกรูดใบมะกรูดใส่เข้าไป สมุนไพร ขิงขิงใส่ไหมไม่ต้องใส่นะแกงไม่ต้องใส่ ใส่แค่นี้ หอมกระเทียมข่าโอ้เพียบนะครับเพีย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 บ
ยงโอ้
ตำพริกตำพริกตำพริกหม้อเดือดแล้วค่ะ
โอ้หม้อเดือดแล้ว
เร็ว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 
ตำพริกก็ตำพริกตำพริก
ใส่เข้าไปโอ้ย
เออ
โอ้ยพ่อครัว พ่อครัวหัวป่า
ก็
แล้วทำไข่เจียวเลย
แล้วแต่ชอบนะครับจะเอาแหลกหรือไม่แหลกก็ว่ากันไปแล้วแต่
แล้วก็ทำไส้กรอกด้วยนะครับผม
วันนี้อาหาร
ฉันชอบ
ทำเกี๊ยวเลย
แต่ถ้าคนไม่มีสเตอร์ก็ไม่มี แขวหรือไม่มีฟันก็
ทำลูกชิ้นนะ ทำไส้กรอก
ต้องละเอียดหน่อยครับ
เล็ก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 พอละหยาบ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 สักหน่อย
เอาไว้กินแล้วเละ
นี่นะครับ ใน ถาดอันนี้ก็คือไม่มีได้ซื้อจักอย่างเด้อนี่ ถาดนี้ไม่มีได้ซื้อจักอย่างปลูกเองกินเองครับ ทุกอย่างไม่ได้ซื้อ ปลาร้าไม่ต้องซื้อ แต่พริกนี่ก็ญาติพี่น้องนะ
ส่งมาจากคอนบุรีจ้า
ส่ง มาให้เป็นห่วงพี่ชาย และครอบครัว
พอโอ๊ต
ส่งมาให้
ว้า ว
จากคอนบุรีและโคราช อำเภอคอนบุรี เด้อครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะทอดลูกชิ้น
แต่อันนี้บางบางอย่างก็จะซื้อเด้อนี่ บางอย่างก็ไม่ได้ซื้อข่าก็ไม่ต้องซื้อ ขิงซื้อหอม
ขมิ้นมีไหมอ่ะอะไรขมิ้น
ขมิ้นไม่ได้ซื้อ ขมิ้นมาจากบ้าน กระชายก็ไม่ได้ซื้อ ใบมะกรูดไม่ได้ซื้อซื้อแต่อะไรหอมหอม
โอ้ยดำไปปีเลยอ่ะ
หอมก็ขิงนะว่างั้น
ดำไปปีเลยพ่อหยอง
เออสมุนไพรมันก็หลังจากมันเยอะเดี๋ยวทำแล้วมันก็หอม มาพริกกระตำเสร็จแล้วทีนี้ โอ้
แล้วเดี๋ยวก็ทอดไส้กรอกด้วย
ทำ ทำเองกินเอง ว่าไงนะตอน
ไส้กรอก
เออใส่กรอกหนูจะกิน หนูไม่กินแกงเห็ดก็ไปใหญ่หยองเลย
บอก
หม้อก็เดือดพอดีนะครับกว่าจะตำพริกเสร็จ
เอ้ย
โอ้ ได้แล้วครับ
วาย
พอพอพอ ไม่ละผมก็ชอบแบบไม่ต้องละเอียดมากนะไม่มีฟันเลยก็
ไม่มีฟันแต่ว่ากินละเอียดมาก
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้เมื่อกี้เกลือไม่ได้ใส่ไปในพริกลืม เดี๋ยวใส่เกลือหน่อยใส่เกลือหน่อย ใส่เกลือนะครับใส่เกลือ เกลือปรุงรสนะครับเกลือปรุงรส
โอ้ ใส่หมดเลยเหรอ
โอ้ยไปใส่หมดได้ไงล่ะ โอ้น้ำจะน้อยไปเปล่า หน่อไม้ส้มก็ทำเองครับหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเด้อหน่อไม้ส้ม
อืม
ไม่ใช่ขวดน้ำนะหน่อไม้ส้มเขาเดี๋ยวนี้ก็ทำใส่ขวดใช่ไหม
นู่น
อืม
เฮ็ด
ก็ไม่รู้ผลดีหรือผลเสียไม่รู้นะแต่ทำเห็นก็ทำก็ทำกันไป
มันมีฝาเอ้ยมัน
เราก็กินกันแบบนี้ บ้านๆใช่ไหมบ้านๆใส่แล้วใส่แล้วหน่อไม้
น้ำปลาร้าใส่ยัง
นี่น้ำปลาร้าทำเองทำเอง
อย่า
แซ่บนัวแซ่บนัวขาดปลาร้าไม่ได้เด้อบ้านเอง
อย่าใส่
อู้เจ็ดนาทีแล้ว
ขาดปลาร้าไม่ได้
ไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าปรุงรสไปแล้ว
แล้ว
มันอร่อยแล้ว
อืมหืมปลาร้ากลิ่นโอ้โห
ไม่ต้องตอนนะน้ำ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 
ตอนไม่ต้องใช่ไหม
เออน้ำน้ำนิดนึง
โอ้โห
นิดนึงก็อร่อยแล้ว
อือหือ
อุ้ยปลาร้าเยอะไหวไหมคือจะแซ่บว้า
ว้าย
คือสิเฮ็ดหลายเนาะคือสิแซ่บหลายเนาะโอ้ยปลาร้าความเนี่ยโอ้ยเสียใจเลย
เอาโอเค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 
หมุนดีๆเด้อป๋า
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ปลาร้าความเนี่ยว้ายเสียใจหลายเด้อ
เวลา หม้อก็คงจะได้พอดีแล้วครับ ร้อนร้อนร้อน รสชาติคงจะโอเคนะ ถึงขั้นก็จามจมูกได้กลิ่นแสดงว่ายังไม่เป็นโควิดยังได้รับกลิ่นอยู่ครับ
เอาใส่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 เอาเห็ดใส่ลงไป
โอ้นี่นะครับเฮ็ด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 ใส่เลยครับ
ใหม่แล้วมั้ง
เห็ดใส่ลงไป
โอ้ยไม่ร้อนมือเหรอ
ผักใส่ไป ยอดฟักทอง
ยอดผัก หลายสีนะสีเขียวสีเหลืองสีขาว
สีส้มสีม่วงสีนู่นสีนี่
สี เหลือง มีหลายหลายสีนะผักห้าสี
ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ลงไปอุ้ยแซ่บหลายละมื้อนี้
โดยเฉพาะอันนี้ขาดไม่ได้เด้อครับ
ลูกหลอลูกหลอ
บอบอเขานะ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
เขาเรียกว่าลูกหลอ ลูกโดด
บ้านฉันเรียกว่าลูกโดดเด้อโคราชบ้านฉันน่ะ บ้านเองบ้านเอง
บ้านฉันเรียกลูกหลอ กินลงไปนี่จวดด้วยอย่าบอกใคร เอ้ยป๋าเหลิมเฮ็ดกับข้าวเองมื้อนี้ก็สิแซ่บหลายเนาะ ผู้ใดบ่ได้กิน
โอ้ย
เก็บผักเองทำเองเรียบร้อย
เสียใจ เออโอ้ย
เอาฝามาปิดไว้ อู้อู้อู้
โอ้ย
ว่า
ไม่เออเลยสงสัยว่าอีก
แป๊บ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 
สำหรับ คนไม่มีฟันก็ให้มันเปื่อยหน่อย คนมีฟันก็ โอ้โห
อ่ะ
สุดยอดสุดยอด
ตรงนี้ตรงนี้
รอ รอเดือดนะรอเดือดรอเดือดรอเดือด โอ้ยนั่งรอนะครับนั่งรอที่นี่ นั่งรอสักพัก
เมื่อกี้หนูวาร์ปได้
น่าจะได้เลยนะ เนาะซอน
อะ
จะได้ยังหมอเดือดยัง สุกยัง พัก
โอ้ยควันขึ้นขนาดนั้นก็เดือดแล้วมั้ง
เออโอเคควรขึ้นเดี๋ยวไปดูกันพอกินได้ยัง
ใช่เนี่ย
ใช่ไหม
อืม
โอ้โห
น้องโซอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ เลยน้องเลย
เดือดดี น่าจะโอเคนะนี่
หนาวเหลือใหญ่เลยนะ
ชิมก่อนครับชิมก่อน
โอ้ยน้ำหัว
ว้ายชิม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  มานอกบ้านก็พอได้เย็นหน่อยลม
ไหนดูดิ
อืม
โอ้ ถูกเลย
โอ้ยหลานก็ตามเบิ่งเนาะ โอ้ยยายหยองเฮ็ด
สุดยอดสุดยอด
มันก็สิแซ่บแท้มัน
สิบนาทีอะ
สุดยอดเลยซอน
ไหนลอง ชิมฝีมือแม่ยายหยอง
อืมอ่ะชิมไหมชิมไหม
บอก
มาชิมฝีมือแม่ยายหยองดู
ว่าแล้วสิบเอ็ดนาทีโอ้โห
ป๊าด
อืม
มันเป็นตาแซ่บแท้
อืม
ลองชิมดิอ่ะ
โอ้ สีมันเป็นตาเผ็ดแท้พ่อใหญ่
ใส่แล้วมัน
โอ้ สุดยอดสุดยอดไม่เผ็ดแต่ใครชอบเผ็ดก็เอาลูกโดด ว้าย
ป๊าดแซ่บแท้เฮ็ดกับข้าวก็เป็นตัวนี้แหม ป๊าดว่าแต่ไปเฮ็ดเป็นแต่อย่างเดียว
แจก
<laughs> แซ่บหลาย
โอ้
แซ่บน้องซอสแซ่บ
ไหน
อ่อนนี่ไปหน่อยนึงป๋า